วันนี้มีบริการเซอร์วิสห้องเย็นให้ลูกค้านะครับ โดยแจ้งมาว่าคอมเพรสเซอร์ตัวนี้นะครับไม่ทำงาน เราจ่ายไฟฟ้าเข้าไปที่คอมเพรสเซอร์แล้ว แต่ว่าคอมเพรสเซอร์ไม่สตาร์ทนะครับ ระหว่างตรวจเช็ครอซ่อม หรืออาจจะซ่อมแล้วไม่คุ้ม เราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ให้ลูกค้าไปเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วและใช้งานได้ทันเวลา โดยงานนี้เราก็จะตรวจเช็คระบบให้ทั้งหมดเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นระบบคอมเพรสเซอร์ ระบบพัดลม ระบบคอยล์ร้อนนะครับ ล้างระบบคอยล์ร้อน รวมถึงดูเกี่ยวกับแรงดัน pressure switch นะครับ ที่ตัด high low pressure นะฮะ เกจวัดน้ำยาต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์ตัวเก่านะครับผมก็จะเป็น Danfoss นะฮะ โมเดล เอ็น ที เอ็น ที แซด ศูนย์หกแปด นะครับผมก็จะมีขนาด สาม แรงม้า เทียบรุ่นกับ Copeland นะฮะจะเป็น แซด บี สองหนึ่ง เค คิว อี นะครับ เป็นน้ำยา อาร์ สองสอง แล้วก็ไฟฟ้า สาม เฟสเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใหม่แกะกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปติดตั้งให้ลูกค้านะฮะ แล้วก็ใส่ยางรองคอมเพรสเซอร์ด้วยนะครับ กันสั่นสะเทือนนะฮะ วางคอมเพรสเซอร์เข้าไปในจุดเดิมนะครับผมแทนที่ Danfoss ตัวเมื่อกี้นี้นะฮะ แล้วก็ยึดน็อตให้แน่นนะครับ ดูดูทิศทางท่อด้วยนะครับ ท่อ suction แล้วก็ท่อ discharge นะฮะ แล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ ยึดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อการลดการสั่นสะเทือนของคอมเพรสเซอร์อ่านะครับ มาถึงจุดนี้เราก็จะมาอัดน้ำยา เอส สิบเอ็ด นะครับผมล้างคอยล์ร้อน อันนี้ใสๆแล้วนะครับ พอดีเมื่อกี้ดำๆถ่ายไม่ทันนะฮะ อันนี้ก็ล้างจนใสแบบนี้เลย แล้วก็นำมาติดตั้งตำแหน่งเดิมของคอยล์ร้อนนะครับต่อมาเราก็มาเดินลายท่อนะฮะ ลายท่อที่จะเข้ากับคอมเพรสเซอร์ เราก็เริ่มทำการเชื่อมข้อต่อต่างๆนะครับ ข้อต่อตรงงอ สี่สิบห้า นะครับ อันนี้เราใช้เงินเชื่อมนะครับผมหุ้มฟลัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้แพงมาก เราลงทุนเชื่อมหัวคอมให้กับให้กับลูกค้านะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นสายไฟนะครับ สามเฟส แล้วก็อันนี้จะเปลี่ยนเป็น dryer ด้วยนะครับ กรองสิ่งสกปรกออกจากระบบ อันนี้ก็จะเป็น อ่า pressure switch นะครับ เราเปลี่ยนสายให้ด้วยนะฮะ สายแรงดันสุดท้ายแล้วก็มาหุ้มฉนวนนะครับ ท่อท่อดูดนะครับ ก่อนที่จะเข้าคอมเพรสเซอร์นะครับ ให้เรียบร้อยเพื่อให้ความเย็นได้สม่ำเสมอและคงที่ แล้วก็ประหยัดไฟฟ้าด้วยครับเสร็จแล้วเราก็มารันระบบกันนะครับ test เครื่องทำความเย็น ห้องนี้ต้องได้อุณหภูมิลบสิบแปดองศานะครับ ก็ได้อุณหภูมิลบสิบแปดองศาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงเครื่องเงียบนิ่งนะฮะ ประมาณนี้ ใครต้องการซ่อมติดต่อได้นะครับ